นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแบนวิเศษอติเรกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคละมหามงคล บุญแปงดีเลิศแล้วพาพันแก้วยกย่อมามีทั้งเท่าพระยาเสนาและอมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพร่ำพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารหลายเหลือลังมา โฮมนางอยู่ สอนล้อนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดพากไปไกล มา โฮมใจสมซื่นย่อยกยืนมงคล ให้เป็นผลแก่สร้างธุระอ้างแผ่ความดีร่วมกันมากะทำราบาสี เพื่อให้เป็นมังคลเดียนวิเศษปารภเหตุแห่งพิธี เสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศสิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตาต่ออายุบูชาโชคให้หมดโศกเว้นภัยสิ่งจันไลให้ไกลห่างอันตรายทุกอย่างจงดับหายสุขสำบายแสบซอยบุญแล่นหอยนำสู่ให้มีสุขีทุนนิมิตตาโรคีนีหายเสียงเคาะเข็นเกียงห่างหีไกล มีความสุขสดใสเปิดแผ่ว เสริมชะตาราศีแล้วอยู่สวัสดีในวาระดิถีสุภเลิกบานเบินเบิกคงเฮืองงามปี 2567 ลวงเข่าเขตควงราศีโคบขวบปีสุริเย ปารภเหตุเปลี่ยนพศโคบเปลี่ยนพ่อทวนที เดือนสิงหาคมกายเข้าไปใด อาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลา ดมานั่งสาเดินเชิญขวัญมาพร้อมกันเข้าต่อ เอาหน่อยนอขวัญมาเพื่อเสื่อมดวงชะตาราศี ให้มีสิทธิฤทธิชัยโชค ความทุกข์โศกนี้หาย อันตรายไกลห่าง ภัยต่างๆมาลายหาย สุขสำบายใจเลิศล้ำ ทำอันใดงามคอง บุญเนาจองสมภาร ตราบจิรัฐิติกาลเหิงยาวนานสืบต่อไป ก็กูทืนมา บัดนี้บุญญาพิธีเสริมชะตาราศี บารมียอดแก้วได้ดำเนินมาฮอดแล้วเป็นมงคล ให้เป็นผลสืบต่อเป็นยอดต่อบารมี จึงได้จัดแต่งพานบายศรีบรรจงดีศรีสภา ตั้งเนื้ออาสน์แท่นบูชา จึงได้ค้นควยหาสรรพอาหาร มีหลายหลากหาได้มาก ประมวลมาแต่งใส่เหียมผ้า ป่าไว้เทิงเสื่อตั้งแม่นเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้าก็จึงได้ห่มเต้าเอาขวัญ ว่ามาพาลำยาสา เชิญเอาทั้งขวัญหน้าขวัญตาคิ้วกองกอง เชิญเอาขวัญทนเท้าให้ไวฟ้าว อย่าอยู่นาน อย่าอยู่นานนา เชิญเอาขวัญอ่อนน้อยลาอ่อนตีนแดง เชิญเอาขวัญนางแพงให้ด่วนมายาสา ข้าสิเชิญเอาขวัญขันห้า ขวัญตาคิ้วกองกอง ขวัญเจ้านี้กะละแม่นภาคบ้าน โอ้ยนานแล้ว หายเต้ามา ว่ามาดูขวัญอุ้ยนา ได้ยินวอนวอนเอิ้นไวไวฟ้าวด่วนมาเด้อ ได้ยินวอนวอนเสียงให้กล่าววอนวันเอิ้น ให้เจ้าเดินมาพี้เฮือนซานบ้านอยู่เด้หนอมื้อนี้ ข้าจึงได้ฮ้องเฮียกเอิ้นขวัญเจ้าไปอยู่ไส หรือเจ้าอยู่ทั้งไตพื้นแผ่นปัทภี ขอให้ธรณีนางได้บอกมาจาเว้า ให้เจ้าเชิญมาเว้าให้เจ้าขึ้นมาว่าขวัญเจ้าอยู่ฟากฟ้าบนเบื้องไฟสวรรค์ ให้เจ้าเฝ้าด้วนดันตัดฟ้าวาโยมาเด้อให้เจ้าเร็วพลันลงด่วนถึงสถานที่ หรือมีชนละที่นามลำธารให้ไหลผ่านขวัญเอ๋ยขวัญเจ้ายาสุยานลอยคำตาฟังชน หกก่อให้มนป่าใหญ่พงหนามาเด้อ มีผู้ผาเขาสูงมืดมุงขวางกัน ให้เจ้ายับหินก่อนได้ยินวอนวอนเอินให้เจ้าด่วนมาเด้อแดดออกให้เจ้าสนห่มบวกฝนตกให้เจ้าสนห่มบา ฝนตกเศร้าเจ้าจังยางมาเด้อเดินตามทางเดียงดัง เดียงดังมาบ้านเจ้าหมู่เฮา อย่าไปมัวเมาสื่อมาเด้อมันสีคำตาเว้นลงต่ำต่ำตาเว้นคำคอยคอยขวัญหมู่เจ้า หายเต้ามา หายเต้ามา ว่ามาเด้อขวัญโอ ขวัญของเจ้านั่นนาแม่นไปหน้าหรือไปให้หรือไปหลงป่าไม่ไปสมสร้างแม่พาย ย่านเสือไล่เสือเขียวเสือเหลืองและเสือโคงย่านเจ้าลงลองเล่นไปลอยน้ำแม่กระเส ย่านมูเงือกปากแหล่สีดึงจองลงวังย่านสัตว์สามีพิษสิตอดตายหายไว้ ให้เจ้ามาไว้เฝ้าให้เจ้าด่วนมาเด้อ ให้เจ้ามาไว้ไว้ได้ยินข้าเอิญ เชิญเจ้า ให้เต้ามา ว่ามาเด้อขวานเอ้ยเอิญเอาแน่เอิญเอาขวัญแน่
มาเด้อขวัญ
ว่ามาเด้อขวานเอ้
มาสาเถิน
ย
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเดี๋ยวนี้
นะ คันแม่นเจ้าบ่มามือนี้แดดเดือนสามสินำจีเจ้านี่แล้วขวัญเอ๋ยคันแม่นเจ้าบ่มามือนี้แดดเดือนสี่สินำขาเจ้านี่แล้วคันแม่นเจ้าบ่มามือนี้
มาเสียเถิน
เฮิงปานใดเดนอ จังสิฮอดเดือนห้า เมษายนต้นปีใหม่แสงอาทิตย์ผัดแห้งใหม่แมงขี้ให้ผัดแห้งตอมฝูงหมูนกน้อยห้องละกี้กลางสังกา เขาก็อละแอเสียงชวนกันบินเมื่อนอนสิงาของค่อยคอม โออกโอตุยวุยมันสิว่าตุยวุย ว่าตุยวุยมาแล้วนาขวัญเจ้า ให้ตามมา ว่ามาเดือขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเสียเถินณบัดนี้
ยนะ เพิ่นหักเจ้าคือคำเพิ่นหักเจ้าคือแก้วไม่คอนสันกะบ่ได้จับตีเจ้าดอกขวัญเอ้ยไม่คอนฮีกะบ่ได้จับฟาดบ่ได้ประมาทเจ้าจักเถือจากเมื่อและจากยาม